ไปร่วมงานบุญกับทีมศิลปินดังคุณผู้ชมขาไม่ว่าจะเป็นน้องนุชนุชนันท์นะคะฟิวกิติกรพี่บิ๋มซีโฟแล้วก็อีกมากมายเป็นงานใหญ่วันก่อนเล่าไปแล้วสำหรับงานนี้นะงานฉลองสมโภชสิบเจ็ดปีวัดแสงแก้วโพธิญาณแล้วก็ทำบุญคุณผู้ชมฟังดีๆนะฉลองอายุวัฒนมงคลสี่สิบสามปีครูบาอริยชาติคุณผู้ชมื
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาสี่สาม อ ม
แล้ววันดีวันมงคลทั้งทีนอกจากไปทำบุญกันแล้วก็มอบทุนสาธารณประโยชน์แจกทุนการศึกษา
ค่ะ
เจ็ดพันนะเออแล้วก็มอบข้าวสารมอบรถพยาบาลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะงานนี้ค่ะน้องนุชนันท์ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของครูบาเลยชวนเพื่อนศิลปินดารานักร้องเนี่ยไปกราบไหว้ท่านขอพรท่านแล้วท่านืก็ให้พรกับพี่ๆศิลปินด้วยบอกว่าหลังจากนี้ขอให้ชีวิตโชคดีมีสุขรวยๆเฮงๆรวมไปถึงมีการทำพิธีเจิมสีพึ่งมงคลเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
โอ้โฮโอ้โฮ อ ม นี่ตามภาพเลยเออ
แล้วก็สวดคาถาเมตตามหานิยม
อืม
ผูกข้อไม้ข้อมือมงคลให้กับศิลปินดาราที่ไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของตัวเลขค่ะน้องนุชนุชนันท์ของเราจัดเต็มมาเลยเอามาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐโดยเฉพาะนะเสี่ยงเซียมซีหน้าหุ่นเจ้าแม่นางกวักเออ
ค่ะ อืม ค่ะ
กวักเงินกวักทองของจริงคุณผู้ชมดูท่าทางแล้วเห็นไหม
อ้อเขย่าใหญ่เลย เออ
น้องตั้งใจนะหลับตาอธิษฐานแล้วเขย่าแบบจริงๆจังๆเลขที่ได้เนี่ยออกมาเลยสองหนึ่งแล้วก็สองแปดคุณ
อืม ป๊า ด
อ
อ๋
ผู้ชมคะอ่ะ
า
เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ
อ สองหนึ่งสองแปด นะคะ
ใช
จด่เอาไว้อืม
โอ้โฮ งานนี้ได้หลายตัวเลขเลย นี่พิธีฉลองสมโภชเขา
ค่ะ
สิบเจ็ด ปีก็ หนึ่งเจ็ดอีก
ใช่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้
คะ โอ้ ชอบเลข สองหนึ่ง จังเลยอะ
นะเอาล่ะ
เลขวันเกิดไงเออ
จดไว้จดไว้อา
อันนี้ก็ส่วนตัวนิดหนึ่ง
<laughs>